ครับแชร์กันไปก่อนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีในยามเช้า ช่องนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับ อันนี้อะไรกันเนี่ย แต่ไม่มันหรอกไม่มันเท่านางฟ้านางฟ้ามันกว่า ตลกกว่า นะครับ คลิปนางฟ้าตลกนะครับ <laughs> ผมก็ชอบเลย นะครับ เวลาออกตัวให้ลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับมันตลกดีนะ นี่ครับ ไม่รู้หีรู้แตดอะไรเลยกูพูดอย่างเดียวนะครับ จริงไหมคะพวกเราทุกคน <laughs> นะครับ แม่งไม่เคยถาม FC เลยว่าเขาคบกับมึงไหม นะครับ เมื่อวานนี้นะครับลกมาสวัสดี นะครับมาสวัสดีทักทาย ก็เล่นไปนะครับผมไม่ยุ่งหรอกแต่ไม่อยากให้เอาตัวไปเสี่ยง นะลกพัทยา นะครับไม่อยากให้เอาตัวไปเสี่ยงเกินไปนะครับ ไม่มีใครหรอกไม่มีเพื่อนคนไหนเข้ามาเตือนนะครับ คุณแบบผมหรอกนี่ครับนี่ครับไปคบกับใคร นะครับคบไอ้แคะโธ่ลกคิดได้ยังไง เด็กเมื่อวานซืนนี่ครับไปคบกับมันก็ปัญหาเกิดทีนี้ ครับเวลาเราเป็นอะไรมามันช่วยเราไหมใช่ไหม ไปคบทำไมอ่ะ นี่ครับเอาแค่ผ่านๆก็พอไหมนะครับ เรื่องด่าป้าบูหลันผมก็ไม่เคยไปยุ่งนะครับแต่อย่าไปใส่ร้ายนะครับอย่าไปโยงเรื่องเกี่ยวกับสาวิตรีเพราะสาวิตรีเขาไม่ได้ไลฟ์เราต้องฉลาด นี่เมื่อวานนี้ก็มาสวัสดีนะครับไปเจอกัน สวัสดีทักทายนะครับตามปกตินี่คือเขาเรียกว่าเข้าใจกัน นี่ครับก็เรียกถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าปั้นหน้าใส่กันใช่ป่ะ มึงหน้ากากมากูก็หน้ากากไป นี่ครับนี่แต่ไม่มีปัญหาอะไรกันนะไม่มี ผมเตือนแล้วผมบอกแล้วถ้าลกจะยุ่งกับสาวิตรีคุณก็ต้องมองหน้าผมด้วย ผมยังให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องให้เกียรติกันด้วยพอผมบอกแล้วอย่ายุ่งนะครับนี่ผมตั้งการที่จะล่อไอ้พวกเหี้ยๆนี้อยู่ จะเอาแม่งติดคุกให้หมดไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ นะครับเขาไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับไอสัตว์ด่าใส่ร้ายเขาทุกวันนะครับทำคลิปทุกวัน ไอ้เหี้ยมึงคนเหรอนี่ครับ นี่ไม่ได้ผมถึงบอกไงนะครับ เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบโบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน <laughs> ลาลาลา นะครับเต็มที่ไปเลยครับ เนี่ย เนี่ยครับไอ้พวกนี้มันรู้ไงนะครับว่าไหนเล่นได้เล่นไม่ได้ เนี่ยผมรอจ่อมันไม่ยอมเอารูปผมขึ้นไม่ยอมเอาคลิปผมขึ้นเลย นะครับผมจ่อเล่นเก็บทีละคนทีละคนเลยนะครับปากเก่งนักใช่ไหมอีดอกเก่งกันนักใช่ไหมเข้าทางกูเสร็จกูหมดอ่ะนะครับ แต่มันไม่มีไง นะครับนี่มันฉลาดนี่ครับ นี่มันต้องอย่างนี้ครับตาต่อตาฟันต่อฟันไปเลยผมไม่เคยไปด่าพวกคุณ นะครับนี่พวกคุณตรงไหนที่ผมด่าคุณบอกมาเลยพวก FC เนี่ยมานี่ครับจะเล่นแม่งให้หมดนะครับตูดเลยมึง ใช่ นะครับตัวเองไปคอมเมนต์ทำชั่วใส่ร้ายป้ายสีคนนั้นคนนี้อีดอกไม่ดูความชั่วของตัวเองพอเขาด่ามาบ้างทำเป็นแตดสั่น ไม่ได้สนใจด้วย อ้าวไหนวะอ๋อเมื่อกี้นี้จะเปิดรายได้แป๊บนึง เปิดรายได้ก่อนแป๊บ มาแล้ว โอ้มันดูได้นี่หว่ากูนึกว่าดูไม่ได้20
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาก
อ๋อไม่ใช่ คนละภาพอ๋ออันนี้นั่งอยู่โน่น งอนนะงอนไม่แดกงอนกันแล้ว นะครับกระวนกระ โอเคคนละอย่าง ชัวร์กูเกือบลบแล้ว เอาใครกันเนี่ยนะครับ ใช่ครับเขาคู่ขากัน นะครับเขาคู่ขาอันนั้นไม่เป็นไรครับ คืออย่างนี้ครับ นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ นะครับการที่จะมีการทำคอนเทนต์นะครับหรือการวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาอยู่ในแวดวงของโซเชียลโอเคไม่เป็นไรลุยกันไปเลยปู่ไม่ยุ่งหรอกแต่อย่างเงี้ยผมถามว่าสาวิตรีเขาไม่ได้ไลฟ์สด นะครับแล้วคุณไปกุข่าวสร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะไปด่าเขาเนี่ยผมถามว่าคุณเป็นคนดีหรือคนชั่ว อ่ะผมถามแค่นี้พอแล้วเราลองเอาใจเขามาใส่ใจเราดู เขาอุตส่าห์หลีกทางให้พวกคุณแล้ว ถูกต้องไหม แล้วกูถามว่าพวกมึงอ่ะ ยังมีความเป็นคนกันอยู่ไหม ไอ้เหี้ยกูเนี่ยเด็กสลัมไอ้สัตว์กูยังมีสมองกูยังมีจิตใจนี่ไงสิ่งเนี้ยที่พวกมึงไม่มี นะครับความเป็นคนไง เข้าใจยังไอ้พวก FC ชั้นสวะ ผมพูดถูกไหมกูมีความเป็นคนไง มองความถูกความผิด นี่ไงสิ่งที่พวกมึงไม่มีไม่ใช่ว่ากูอยู่เหนือพวกมึงแต่พวกมึงไม่มีในสิ่งที่กูมีเข้าใจป่ะ มันไม่เหมือนกันตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าสาวิตรีไลฟ์สดแล้วตอบโต้กันอย่างเงี้ยโอเค ไม่มีปัญหากูถือกูก็ปล่อยทุกครั้งกูก็ปล่อยเห็นไหมล่ะแต่นี่เขาไม่ได้ไลฟ์สดแล้วแล้วพวกมึงไปทำคลิปมึงไปเชื่อไอ้ใหม่ไปเชื่อไอ้แคะไอ้เข้ไอ้โคงเนี่ยกูถึงถามไงว่าเขาไม่ได้ไลฟ์สดแล้วไอ้คนพวกเนี้ยมันมานั่งปั้นข่าวปั้นเรื่องเนี่ยกูถึงถามไงว่าพวกมึงยังมีสมองกันอยู่ไหม เข้าใจยังไม่ใช่ว่ากูเก่งไม่ใช่ว่ากูอยู่เหนือพวกมึงแต่พวกมึงมันไม่มีสมองพวกมึงมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนแค่มีรูปลักษณะคล้ายคนเฉยๆ นะครับแต่ใจพวกมึงเป็นสัตว์เดรัจฉานกูถึงกล้าพูดได้เต็มปากไง เข้าใจยังอ่ะ มีใครจะเถียงกูไหมอ่ะ ใครว่าสิ่งที่ผมพูดมาด้วยเหตุด้วยผลถูกต้องกดหัวเราะมา ไอ้ห่า กูพูดด้วยความเป็นคน นะครับไปว่าเขาเป็นชู้ไปว่าเขาเป็นน้อยไปว่าเขาเอาผัวชาวบ้านมั่งอะไรของพวกคุณเนี่ย นะครับไอเสือกไม่ว่าหรอกครับแต่ก็หาความจริงนิดนึง เอาเนี่ยเอาจุดเนี้ยเอาตรงเนี้ยเอาความเป็นจริงของตรงเนี้ย นะครับเอาความเป็นจริงเนี่ยนะครับไม่ต้องไปพูดอะไรกันเยอะ ถูกต้องไหม นะไม่ใช่ว่าปู่จะเก่งกับพวกคุณนะแต่พวกคุณน่ะมันไม่มีสิ่งที่อยู่เหนือคน จิตใจพวกคุณมันไม่มี แล้วผมก็เคยประกาศไปแล้วผมไม่ได้มาทะเลาะกับไอ้แค่ไอ้เคโคงหรือว่าไอ้ใหม่เฮียอะไรเนี่ยผมไม่ได้มาทะเลาะกับพวกคุณ แต่พวกคุณนำเสนอข่าวผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วความคิดเห็นผมเนี่ยตรงไปตรงมาด้วย นะครับ ผมไม่เคยไปใส่ร้ายพวกคุณผมถึงถามไงว่าจะวนกันทำไม นะครับสมองมันถึงไม่พัฒนาไงบ้านผมก็เรียกว่าพวกคุณเนี่ยเขาเรียกพวกสมองโบ เข้าใจยังสมองโบอ่ะ คือคิดเองไม่เป็นไต่ตองความด้วยเหตุด้วยผลไม่เป็น เอาแต่ใจตัวเอง ผมถึงถาม FC ทุกคนที่เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของสาวิตรีหรือว่าอะไรกันแล้วแต่ผมถามหน่อยเขาเคยไปด่าพวกคุณไหม แต่พวกคุณเสือกไอเสือกเป็นไม่เป็นไรหรอกครับเสือกไม่เป็นนี่เด็นะครับไปนั่งใส่ร้ายเขาจังไรไหมล่ะ กับผมถึงบอกผมลงมาเล่นเนี่ยมา อย่าให้เข้าทางผมนะ ถ้าเข้าทางผมนะไม่ปานีผมเป็นคนที่ไม่คุยกับจำเลยถ้ามีปัญหาไปคุยกับทนายผมนู่น นี่ครับผมไม่คุยลองไปถามได้ตั้งแต่นะครับนะพี่ตั้มผู้ก่อการดีลองไปถามดูเนี่ยนะครับนี่แต่ละคนเนี่ยนะบีฟักโกดพวกนี้ผมไม่คุยผมเป็นคนที่ไม่คุยกับจำเลยนะครับไม่ใช่ว่าหยิ่งในศักดิ์ศรีนะแต่คุณไม่มีเหตุผลถ้าคุณมีเหตุผลคุณจะไม่โดนผมฟ้อง นะครับแล้วคนอย่างผมจะฟ้องใครเนี่ยคือต้องผิดจริง และสู้ความไม่ได้ด้วย นะครับถ้าหมิ่นเหม่ผมไม่เอา ผมเอาความชัดเจนเลย นะครับเอาความชัดเจนเลย นะครับไม่เอาหมิ่นเหม่หรือเขาเรียกว่าฟ้องด้วยอารมณ์ไม่เอา นะครับผมฟ้องเนี่ยผมต้องฟ้องคือผมฟ้องคุณไปเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะสู้ความผมได้ นะครับซักค้านผมก็ไม่ได้ เนี่ยมีผมจะบอกให้ เรื่องฟ้องอ่ะเด็กๆ ผมถึงบอกไงว่านะ เรื่องเกี่ยวกับอีโมลาเนี่ยที่ผมอธิบายผมบอกแล้วว่าคดีคุณสิ้นสุดแค่เพียงศาลออกหมายจับแค่นั้นเอง คดีมีมูลจริง นะครับคดีมีความผิดจริงแต่ไม่สามารถเอาความผิดต่อจำเลยนั้นได้เพราะเนื่องด้วยจำเลยนั้นไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรไทย นะครับพวกคุณโดนไอ้แคะกับทนายหลอกแดกผมก็ยังรู้เลย นะครับคุณไปถามทนายทั้งประเทศว่าผมพูดจริงไหม หรือไปถามอัยการหรือผู้พิพากษาก็ได้ นะครับใครมีญาติพี่น้องลองไปถามดูว่าปู่มุนีพูดจริงไหมในหลักเกณฑ์ของกฎหมาย ฟ้องได้ครับฟ้องได้24 ชั่วโมง ครับฟ้องตอนไหนก็ได้ นี่ครับมันไม่ได้ยากครับ เขาอุตส่าห์หลีกทางให้พวกคุณแล้วไง นะครับคุณน่ะนะครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะสงบเหตุแต่คุณตั้งใจที่จะหาเรื่องนะครับแล้วเอาประชาชนหลอกประชาชนเพื่อหวังเงินเขาหวังทรัพย์เขา จริงไหมอ่ะ เอาความจริงมาพูดเดทุกวันนี้ไม่ไงไอ้แคะมันตอบโต้แล้วแคะไม่กล้ายุ่งแล้วเห็นไหมล่ะ เพราะผมไม่ได้ทะเลาะกับมันแต่ผมไม่อยากเห็นมันอยู่ในสภาพแบบนี้ ที่ไม่มีปัญญาที่จะทำมาหากินต้องมานั่งหลอกขายของนะครับเอาเงินไปให้ทนายบ้าเราอยู่แบบมีความสุขไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องไปมีเรื่องกับใคร นั่งขายของสนุกสนานด่ากันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ไม่ใช่นะครับพอสู้เขาไม่ได้ฟ้องถุยนะครับ เราก็อุตส่าห์สอนแล้วนะ เนี่ยใช่ไหมเอาความจริงสิ ใช่ ผมก็บอกไงผมด่าเนี่ยด่าอีโมลาเนี่ยผมด่าจนสะอึกอะ ไม่ได้สนใจ ฉันให้สติเธอแต่ฉันไม่ชอบพูดแบบนะครับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะปอรอบปอติด นะครับโอ้ต้องพูดหวานๆ คุณพี่โมลาคุณพี่โมลา นะคุณพี่โมลาครับอะไรแบบนี้ไม่เอาอ่ะไม่ชอบอ่ะ ฉันชอบคบเพื่อนแบบตรงไปตรงมา นี่ครับเจอหน้ากันอุ้ยดอกไปตายที่ไหนมาแบบนั้นไปเลย ไม่มีหรอกมานั่งดัดจริต ไม่เอามันไม่จริงใจ ใช่ครับเพื่อผลประโยชน์ไง นะครับ เนี่ยทนายมันก็ต้องเกรงใจไอ้แคะถูกต้องป่ะเฮ้ยกูหาเงินให้มึงเวลากูว่าความมึงต้องนะครับไม่เก็บเงินกูนะ เงินกูให้มึงแค่นี้นะ พี่มีแค่นี้เดี๋ยวได้สินไหมมาแบ่งคนละครึ่งนะ แบบนี้ครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ ผมถึงบอกไงเราไม่ได้มาทะเลาะกับใคร แต่เขาหลีกทางให้เราแล้วเราก็ควรที่จะปล่อยมือ นะครับไม่ใช่ไปหาเรื่องเขาอีก นะครับไปหาเรื่องเขาทำไมอ่ะก็เหมือนกับประหยัดเนี่ยผมก็บอกว่าแกก็ติดคุกไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยวันเมื่อวานนี่ผมเห็นแกไลฟ์สดอยู่นะแกออกมาแล้ว นะครับเชื่อผมยังอ่ะ นะเชื่อยังอ่ะ ติดไม่นานหรอกนะครับขึ้นอยู่ที่คำสั่งศาลไม่ใช่ว่านะครับค่าปรับ 300,000 จะต้องติด10 ปี20 ปีไม่ใช่ นะครับอยู่ที่อำนาจศาล นะครับศาลให้ติดเท่าไหร่นะครับให้ติดคุมประพฤติหน่อย15 วันเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ให้ออกแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าสินไหม นะครับถือว่าปรับติดไปแล้วนี่ครับเข้าใจยัง นะครับเห็นประหยัดออกมาไลฟ์สดเนี่ย ยังไง FC นะครับก็ช่วยเมตตาแกหน่อยนะครับอนุเคราะห์แกหน่อย นะครับ พยายามเตือนแก อย่าไปโกรธแกเด้อคนอายุมากแล้ว นะครับยังยึดติดในอัตรานะครับว่าตัวเองอายุมากมีการศึกษาสูงมีอดีต นะครับแค่นั้นแหละแต่แกไม่ทันโซเชียลครับเขาปั่นแก เนี่ยครับ ไม่ทัน เมื่อวานเห็นแกขึ้นมาไลฟ์สดมีความสุขก็ดีดูผมดิแกใส่ร้ายผมทุกอย่างเห็นป่ะดูผมโกรธแกไหมผมไม่โกรธหรอกผมเห็นสภาพแกแล้วผมก็รู้แล้ว เนี่ยใส่ร้ายผมทุกอย่างเห็นไหมล่ะมันก็หนีความจริงไปไม่ได้อะ อย่าไปโกรธแก นะครับและใครที่เอาแกมาเล่นเนี่ยนะครับเนี่ยไปเยาะเย้ยหรือไปทับถมแกนะพวกนี้กรรมทั้งนั้นครับ กรรมทั้งนั้น ใช่ฮะ ผมนี่นะใช้คำหยาบมากเกินไปนี่ไม่ได้นะในครอบครัวนี่ไม่ได้นะ นี่ครับนี่ นะครับถ้ามีคำแรงเกินไปนี่นะครับ ครอบครัวภรรยาผมบอกแล้วพี่เบาเหอะนะอันนี้มันแรงไปนี่เขาก็จะสอนเรานะครับไม่ใช่นะครับแบบไอ้แคะนะครับเต็มที่เลยพี่บวกแม่งเลย <laughs> เหี้ย นะครับหรือไม่งั้นก็เงียบกิ๊บ นี่ครับ <laughs> ไม่ได้ นี่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ชีวิตก็เหมือนกับเสตือนะครับเมียทางหนึ่งผัวทางหนึ่งไม่ฟังกันไงไม่ฟังด้วยเหตุผลไง นะครับไม่เหลือ นะครับ เนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเมียก็เลื่อนไปเอาควยใหม่สบายไปนะครับ เอ้ามาแล้วเหรอ นะครับไม่เห็นแป๊บนึงนะครับแชร์ไปครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อผมก็กดแล้วนี่หว่า ผมกดแล้วผมกดแล้ว ใช่ครับ นะครับแม่อัญชลีแม่สุขนะครับแม่ละไมอ่ะ นี่สวยหรอกครับเรียบร้อยหมดอ่ะ นะครับตุยด้วยปุ๋ยมุ้ยหมดอ่ะ นี่ครับตอนนี้ไอ้ใหม่ก็หมดหนทางแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับเนี่ย FC ก็มีบางตัวนะครับที่ยังยึดติดแต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ คือคนของนะครับป้าแตนเนี่ยนะครับ FC ป้าแตนไม่ควรเข้าไปยุ่ง นะครับเพราะเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับป้าแตนแล้วแต่คนพวกนี้ นะครับมันพยายามที่จะหาเรื่องให้ป้าแตนอยู่เรื่อย นะ นะครับอย่างอีบุตรดีเนี่ยนะครับอยู่มาตั้งแต่รุ่นต้นเลยนะ อีเฮียนี่ตอแหลนะอย่าทำไปเล่นนะ เนี่ยอย่าทำเป็นเล่นนะนี่ยังไม่เจอตัวจริงผมจะตบไปหีถลอกเลย นะครับแม่งนะครับอยู่กับป้าแตนลุงพลตั้งแต่ยุคต้นปั่นอยู่นั่นแหละอยู่ในชุดเดียวกันเลยอยู่ชุดเดียวกับประภาดาเลย นี่ครับชุดเดียวกันเลยนะครับนี่ นะครับชี้หน้าเรียงตัวได้เลยอ่ะ เนี่ยน่าเกลียดมากนะครับไม่น่าเอาเลยนะครับป้าแตนลุงพลไปยุ่งนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเขา นะครับตัวเองนะครับไปขึ้น TP ข้างหลังนะครับแล้วเที่ยวไปไล่ด่าคนนั้นคนนี้ไปเอาโลโก้ของบริษัทเขาแล้วไปนั่งด่าก็เหมือนกับอีแซนด์วิชอ่ะ อีเหี้ยมึงไปเอาโลโก้เขามาแล้วมึงก็เที่ยวไปนั่งด่าคนนั้นคนนี้บริษัทเขาก็พังเนี่ย นะครับประชาชนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาเห็นอ้าวเหี้ยนี่บริษัท TP ทำไมนะครับเขาเป็นคนงานของนะครับป้าแตนเหรอทำไมถึงไปด่าคนนั้นคนนี้สู้มั่วซั่วบริษัทเขาก็พังเลย ทุกวันนี้เป็นไงอ่ะเปลี่ยนสินค้าอยู่เรื่อยอ่ะนะครับครีมเคิร์มได้ขายไหมล่ะนะครับคอลลาเจนได้ขายไม่ได้ขายหรอก นะครับจะไปขายกับผีไหนไอ้พวกเหี้ยนี่เอาโลโก้บริษัทเขาไปด่าหมดด่าคนนั้นด่าคนนี้ไม่มองก่อนว่าคนน่ะสังคมโลกโซเชียลอ่ะเขาเอาปัจจุบัน นะครับเขามองดูแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ไปลงกับป้าแตนดิเอ้าไอ้เหี้ยบริษัทอย่างนี้นะครับเสียหายหมด ผมถึงเตือนไงบอกว่าอย่าไปเอาโลโก้เขามานะครับเขาต้องทำมาหากินเขาไม่เหมือนพวกคุณ นะครับเล่นไปเอา PT มานะครับเสร็จแล้วก็ไปนั่งด่าช่องนั้นนั่งด่าช่องนี้ นะครับเรียบร้อยเด็กใครซวยอ่ะป้าแตนซวย นะครับลุงพลซวย นี่แหละเขาเรียกว่าคนนะครับจะหากินกับลุงพลป้าแตนยังหากินไม่เป็น ทั้งนั้นครับนะครับไอ้พวก FC ที่ทำช่อง YouTube แล้วขึ้นมานั่งไล่ด่าน่ะเหี้ยทั้งนั้นนะครับลองหามันได้ชี้มันได้สักตัวหนึ่งบอกกล้าเจอผมตัวป่ะ ผมจะถามว่าคุณอยู่คุณเกี่ยวข้องอะไร นะครับเนี่ยคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลุงพลได้ลงพื้นที่หรือเปล่า นะครับมานั่งหาแดกกับชีวิตคอนเทนต์ของลุงพลป้าแตนนะ นะครับอยู่ดีๆก็ไปด่าคนนั้นคนนี้แล้วก็อ้างลุงพลป้าแตน ทั้งๆที่เขายังไม่ได้บอกเลยว่าคุณจะต้องไปนั่น พอมีปัญหามาก็ออกลูกขอโทษทุกวันนี้เป็นไงอ่ะนะครับพี่นางมารไปแล้วเห็นไหมล่ะ นี่ครับใครเคยเห็นพี่นางมารบ้างอ่ะ นะครับพี่นางมารไม่เอาแล้วอ่ะ พี่นางมารบอกไม่ไหว นะครับคนมันไหลมุมไหลมองกันเกินไป นี่ครับพี่นางมารยังบินเลยลองคิดสภาพดูดิ นี่ครับพี่นางมารยังบินน่ะนะครับอยู่กันไม่ได้อ่ะ นะครับเพราะอะไรรู้ป่ะยูทูบเบอร์แม่งปั่นกันเอง นะครับออกกันหมดอ่ะ นะครับเศรษฐีอะไรนะเศรษฐีอ่ะแม่ไม่ใหญ่อ่ะนะครับเจอกันทักกันอยู่เรื่อยแหละไม่ใหญ่เลยนะเศรษฐีที่อยู่ เยอรมันน่ะนะครับอยู่ใกล้ๆกับป่าช่างแม่งอ่ะ นะครับ ชื่ออะไรเจแม่ไม่ใหญ่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ เนี่ยไปกันหมดแล้วนะครับ มันเกินไป นะครับแม่งเอาเขาไปนะครับหลอก FC ให้เข้าไปดูเข้าไปชมเพื่อหวังรายได้ในโลกออนไลน์ นี่ไงโคตรเหี้ยเลย เนี่ยโอ้โหปากนะครับอวยลุงพลอวยแล้วแต่ก็ด่าคนอื่นเพื่อให้เขาไปด่าลุงพล เนี่ยไม่อยากจะพูดหรอกรุ่นกูอยู่ไม่มีฮะนะครับแม้แต่มีปัญหากับสาวิตรีไม่เคยครับไปใส่ร้ายใส่ความสาวิตรีไม่เคย นี่ครับมีแต่นั่งสะกิดข่าวกันนะครับ ใช่พี่ยูโร นี่ครับไปหมดแหละไม่มีใครอยู่หรอกเพราะเขารู้อยู่แล้วลองถามนี่นะครับลองจี้ถามเนี่ยนะยูทูบเบอร์ที่อยู่กันทุกคนน่ะตั้งแต่ยุคต้นน่ะมีใครมั่งไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงรู้กันหมดแต่ปิดเอาไว้ นะครับเพื่อประโยชน์ในการทำคลิป โธ่เขารู้กันหมดแหละ ใช่ครับใครไม่ส้มเหรอ ไม่ส้มไม่ยุ่งหรอก เจอกับผมนี่นะครับฟัดกับผมอยู่เรื่อยอะนะครับแต่ก็สู้ผมไม่ได้อยู่ดีอะนะครับเพราะผมแม่งเด็กสลัมนะครับไอเรื่องปากจัดเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกกูนี่แม่งยิ่งกับไฟพะเนียงแตกไอสัตว์แม้นปากปลาร้ายังสู้กูไม่ได้เลย นะครับเนี่ยแม่ค้าปากตลาดยังต้องยอมใจกูเลย นะครับกูด่าทีเดียวนี่มึงเอ้ยนะครับไม่ต้องถามเลยช่องคลอดกระจุยหมดอะ ยิงกับไฟพะเนียงเลยด่าไปแสบไปเลย เนี่ยแล้วไม่ได้ด่าแบบซีซัวนะไม่ได้ด่าแบบเขาเสียหายอะไรนะนี่ครับไม่ได้ด่าซะจนแบบใส่ความเขานะครับไม่ใช่ งัดเหตุผลขึ้นมา ใช่ เท่าไหร่แล้วล่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ20ใช่นะครับเคารพกันหมดแหละผมบอกแล้วนี่เรื่องของใครใครจะทำคลิปอะไรแต่ขออย่างเดียวอย่าใส่ร้ายคน นะครับในเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในวงจรนะครับของการอยู่ในโลกออนไลน์แล้วเราต้องปล่อย นะครับนี่อย่าไปบ้าตามไอ้หน้าหีใหม่มันนะครับแล้วเวลาเดือดร้อนมาติดคุกมาใครช่วย พวกคุณโดนเองมีใครมาช่วยไหมนะครับน่ะ FC ของไอ้นักรบอ่ะมีใครช่วยบ้างอ่ะ นะครับโดนกระนาวอ่ะ มีใครช่วยบ้างอ่ะผมไม่มีมาประกาศด้วยดิ นะครับไม่จำเป็นต้องโชว์นะครับเล่นเงียบๆเลยนะครับปล่อยไหลเงียบๆเลย นะครับคนไหนมีชื่อมีอะไรปุ๊บตูมหาได้เล่นเลย นะครับจนสุดท้ายต้องลบคลิปออกให้หมด เนี่ย นี่ครับนี่เล่นแบบเงียบๆเลยไม่ต้องไปตั้งโชว์หรอกต้องมานั่งประกาศหน้าอะไรเป็นไงล่ะเยาะเย้ยเขาไม่มี นะครับเคลียร์กันแล้วจบนะโอเคพี่จะด่าผมผมไม่ว่าแต่พี่ต้องด่าผมด้วยเหตุผล นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆไปด่าผมนะครับโดยที่ผมไม่ได้ไปว่าคุณเลย นะครับนั่นมันรูปผมคลิปผมพี่จะเถียงผมยังไงอะนะครับเรียกทนายจี้ทนายพี่ทนายว่าไงเนี่ยลูกความคุณด่าผมใช่ไหม อ้าวใช่แล้วผิดไหมผิดอ่ะโอเคจบนะเคลียร์กันไปอ้าวถอนฟ้อง นะครับจบนะพี่จ่ายค่าทนายกันไปแค่นั้นเอง อย่าไม่ต้องไปพูดเยอะ แล้วก็ตอกสลักหลังถ้ามีครั้งที่สองติดเลย นะครับไม่ต้องไปพูดเยอะ นะครับให้ศาลท่านดำเนินการไปเลย พวกคุณเอาแต่สนุกนะครับพวกคุณไม่เคยเห็นค่าของความเป็นคนของคนอื่นเขา นะครับตัวเองจะมาบอกว่าคนนั้นคนนี้เลวตัวเองไม่ดูตัวเองมั้ง นะครับผมก็ถึงบอกไงคนดีกันจริงหรือเปล่าคนดีก็มาดินะครับ